แฟนใหม่เวียร์ใครว่าธรรมดา ชาวเน็ตเปิดโปรไฟล์ระดับท็อป แง้มข่าวลือเดือนหน้าแต่ง กลายเป็นเรื่องสุดฮือฮาขึ้นมาทันที หลังแม่แหม่ม คุณแม่ของเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้โพสต์รูปเปิดตัวแฟนสาวคนใหม่ของลูกชาย ลงในอินสตาแกรม หลังจากนั้นเรื่องราวของหนุ่มเวียร์และแฟนสาวก็กลายเป็นไวรัล ถูกแชร์และถูกพูดถึงในเรื่องต่างๆ ทั่วโลกโซเชียลทันที หนึ่งในนั้นคือเรื่องการที่ชาวเน็ตแห่ขุดประวัติของเธอผู้คว้าหัวใจของเวียร์ไปครองกันใหญ่ โดยผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้แชร์ประวัติและเรื่องราวที่อ้างว่าเป็นประวัติของหวานใจหนุ่มเวียร์ไว้ พร้อมชาวเน็ตบางรายยังมีการแง้มข่าวลือเด็ดอีกว่า เดือนหน้าเวียร์เตรียมควงหวานใจสละโสดแล้วจ้า ตัวจริงสวยน่ารักมากๆค่ะ โปรไฟล์เลิศมากคนนี้เป็นผู้บริหารมีธุรกิจส่วนตัว สวยและรวยมากระดับพันล้าน อดีตแอร์จบโทจากนอก ได้เกียรตินิยม เก่งหลายภาษา